สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปิดฟุตบอลนะครับผม จะเป็นยังไงกันเราไปชมกันนะครับ การเปิดฟุตบอลนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่า จะการเปิดฟุตบอลเนี่ยจะเหมือนกับคลิปที่เราเคยสอนนะครับ ก็คือแบบฝึกการชิปฟุตบอลนะครับ ที่ยิงประตูในการชิปฟุตบอลนะครับผมก็คือเราก็จะใช้ ส่วนของตรงนี้นะครับผม ในการที่เราจะเปิดฟุตบอลนะครับ ซึ่ง การเราเปิดเนี่ยมุถ้าเราจะเปิดไกลๆนะครับ เราก็จะใช้ส่วนอันนี้นะครับ แต่ถ้ามุติว่าเราจะเปิดให้โด่งๆ ให้ชิปสั้นๆใกล้ๆครับ ในระยะที่ไม่ไกลมากเนี่ยครับ เราก็จะใช้ส่วนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับนี่คือลูกฟุตบอลนะครับผม แล้วก็ เรา ถ้าตอนแรกเราก็ใช้ส่วนปลายเท้านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือเตะธรรมดานะครับ อันนี้เราก็ต้องช้อนเข้าไปนะครับ ด้านใต้ ช้อนไปเลยนะครับ เก็บว่าถ้าใช้ปลายเท้าเตะด้านใต้เนี่ย บอลก็จะโด่งขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเตะแบบว่าให้บอลพุ่งแรงๆนะครับ เราก็ใช้ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เตะ เตะให้โดนใต้ลูกบอลนะครับ ก็คือมันจะมีถ้าเราเตะด้านใต้นะครับ ด้วยความแรงนะครับ บอลก็จะ พุ่งโด่งแล้วก็พุ่งออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะมาลอง เตะแบบ ชิป สั้นๆนะครับ แต่เตะให้โด่งนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ส่วนของตรงนี้ในการเตะนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ สังเกตว่า เตะด้วยปลายเท้านะครับ ไม่ว่ายังไงครับ บอลจะโด่งขึ้นทันทีนะครับ แต่ว่าบอลจะไม่ได้พุ่งแรงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูการเตะแบบพุ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเตะแบบพุ่งกันนะครับ ก็คือจะใช้ส่วนนี้เตะนะครับผม ลูกฟุตบอลที่จะสะกิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเตะด้วยส่วนนี้เราเตะไปด้านใต้นะครับ ลูกฟุตบอล จะมีในภาพให้ดูนะครับ เตะด้านใต้นะครับผม ลูกฟุตบอลก็จะ พุ่งไปด้วยความแรงเลยนะครับ ไปไปอย่างแรงนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ตรงนี้เตะเนี่ยยังไงมันจะแรงแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดว่าระยะสั้นๆใกล้ๆเนี่ยเราใช้ชิปตรงนี้ก็ได้ครับ ก็คือเตะให้บอลโด่งขึ้นมานะครับผมลองไปฝึกกันดูเยอะๆนะครับ และเราจะจับจุดได้นะครับว่าจังหวะไหนเราควรใช้ตรงไหนเตะนะครับ ใช้ทุกส่วนเตะได้หมดเลยครับ ทั้งแถบเนี่ยครับใช้เตะได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้โด่งมากๆก็เปิดปลายนี้ หรือว่าอยากให้พุ่งก็จะใช้ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับผมลองไปฝึกกันดูเยอะนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วมาพบกับผม Viewfibfub กันได้ใหม่ในคราวหน้า ครั้งนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ